คนอื่นจะดูถูกเราก็ไม่เจ็บเท่าญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัวมาดูถูกกันเอง เราไม่แคร์หรอกว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไง ใครจะด่าจะว่ายังไงให้เราเสียหาย เราไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ เพราะมันไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรา เราไม่จำเป็นต้องแคร์ แต่บางครั้งคนที่ใกล้ตัวเรา คนที่เราคิดว่าเขารักเรา และเราก็รักเขา คนที่เปรียบเสมือนเป็นญาติพี่น้องของเรา กลับมาดูถูกกันเอง แบบนี้มันเจ็บมากเลยนะ ต่อให้คนทั้งโลกไม่มีใครเข้าใจเรา แต่มีญาติพี่น้องหรือครอบครัวที่เข้าใจ เพียงเท่านี้มันก็สุขใจ เพราะปกติแล้วคนเป็นญาติพี่น้องกัน ควรช่วยเหลือให้กำลังใจกัน ไม่ใช่มาดูถูกหรือบั่นทอนกำลังใจ ถ้าเป็นคนนอกหรือคนที่รู้จักเพียงผิวเผิน มาดูถูกเรา เราก็ยังเฉยๆนะ แต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัว คนที่เรารักและไว้ใจมาดูถูกกันเองแบบนี้ ไม่ว่าใครก็ต้องเสียใจกันทั้งนั้น จำไว้นะ อย่าดูถูกกันเลย หันมาใส่ใจความรู้สึกของคนใกล้ตัวให้มาก เพราะบางทีคุณอาจเป็นโลกทั้งใบสำหรับเขา เนื้อหาบทความชีวิตคิดบวก อัลฮัมดุลิลละห์ ขออัลเลาะห์ทรงให้เราทุกคนเป็นผู้ที่ระวังรักษาคำพูดต่อคนอื่น โดยเฉพาะคนใกล้ชิด อามีน